มาเฟียลูกสะใภ้ครับผม โอ้มาสั่งจองก่อนบ่เอาแหวนมันมาก่อนเพียง
เฮ็ดบ่ทันแล้ว
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม เมื่อนี้ สาวขันเงิน มีพอ ปูมาเบิ่งเอาครับผมเนี่ยมื่อนี้พอปูมาอ่อนเอาอีหยังบุนี่ครับ ปูขันเงินครับ พอพายประกายแก้วครับ นี่ครับ สวัสดีครับควันมน
ครับสวัสดีครับ
ครับเนี่ยควันมนครับ ควันมนมาอ่อนหยังเนาะกระสาวขันเงินเนาะ
เอาหัวบังงัดมาให้ครับ
โอ้เป็นห่วงลูกไผ่บ่ สงสัยเพิ่นเป็นห่วง ลูกสะใภ้เพิ่นครับ มาเฟียลูกสะใภ้ครับผม โอ้มาสั่งจองก่อนบ่เอาแหวนมันมาก่อนเพียง
เฮ็ดบ่ทันแล้ว
โอ้แหวนมันเฮ็ดว่าท่านแล้วครับ แหวนมันเฮ็ดว่าท่านแล้วครับ FC ทั้งหลาย มื้อนี้ ปูเพิ่นใจดีครับปูสาวขันเงินเพิ่นใจดีเพิ่นมาอเสาะเฉาะเลาะแนวใดบ่จักครับ มาเลาะลูกไผ่เพิ่นครับลูกไผ่หลาเพิ่น เพิ่นมาจีบเอาลูกไผ่สิเด้ครับเนี่ย ลูกไผ่เก่าเพิ่นสิเป็นจังไดบุ แม่นเพิ่นสิปากันบ่กับลูกไผ่เก่าเพิ่นน่ะ สงสัยสิหาใหม่ให้ลูกชายเราครับเนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องแมวเอ้ย บรรยากาศเกือบเที่ยงแล้วครับเนี่ย อากาศก็ร้อนครับ สาวขันเงินก็ยืนกินในห้องนี่แหละครับผม พูด โอ้สอชอรอครับครับ พูดน่ะเงียงแข้ง ไอ้เงียงเบิ่งปูเพิ่นอยู่เด้ครับเนี่ย ลิ้วตาเบิ่งสิเด้ครับ พูด แข้งข้อเบิ่งปูเพิ่นพร้อมหมดเลยครับ เอาหยังเนาะคุณปูเนาะสิว่าที่คือ เนี่ยจริงแล้ว เอาแหวนมันมาโลดสาวขันเงินบอกว่า
เต็งแพงบ่ครับ
ก็บ่แพงหรอกครับ สาวขันเงินสิเอาจักบาทละลูกหลา
ตามมาลวดถะดอง
พูดนะ อีพ่ออีพ่อ เงินบ่ต้องหาแค่หญ้ามาให้หนูกินกันแล้ว นั่น โอ้ สร้างเป็นฮะเนี่ย เอาเด้อเจ้า เจ้าเป็นปู่เจ้าต้องหาหญ้าให้สาวขันเงินกินเด้อหาให้ลูกไผ่กินเด้อเจ้า เอ้ย ทนหาบ่พ่อปู่
โอ้เสียงแกะปากไหมครับครับ
เบิ่งเอาทั่ว เทิง ปู่เทิงลูกไผ่เพิ่นเสียงลูกไผ่เพิ่นกินหญ้ากินบักนัดดังจอบจอบจอบ
แซ่บหลายครับ
ปู่เพิ่นสิเอาบ่น้อลูกไผ่กินหลายปานนี่ กินแล้วบ่เฮ็ดเวียกเด้เพิ่นเนี่ย
ใหญ่ยังบ่ไหวไหมครับ
กินอย่างเดียวครับ บ่ได้มีเวียกมีงานหยังแล้วครับ ผู้ที่สนใจบ่สนใจบ่รู้ล่ะครับเนี่ย สาวขันเงินเฮาพูดนะครับยืนอิงกกไม้กินสบายใจเสิบครับพี่น้อง ลงไปเฮ้ยครับพี่น้อง อู้นกองมังนัดครับ เพิ่งเอามาให้ครับ แบ่งสรรปันส่วนกันครับผม ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีครับ ของเพจอีจันครับเพิ่นซอยเหลือมาครับบักนัดครับ โอ้ยจกหาไผนอนโอ้ ถือกินผู้บ่าวครับผม ผู้บ่าวหลุบรอ เถ่าพ่อทองคูณครับผม พ่อพลายทองคูณ คุณ เขามาลงน้ำครับพลายทองคูณครับ สาวนางแบบครับ คุณสาวนางแบบเพิ่นไปลงน้ำกันสองเชือกเพิ่นครับ ไปมันฮ้อนแดดแล้วโอ้ย
มันยังอ่อนเด้อ่อนตีนเบี้ยวมันยังเลย
เอากันยังไว้เว้ยฮ้อนตีนแล้ว
มันอ่อนตีน
<laughs> เบิ่งครับสาวปูเป้ฮ้อนตีนยกขาไวไวอยู่ครับพี่น้อง
ตีน
โอ้ย โอ้ย
ยังอ่อนตีน
โอ้ย สงสารลูกสาวแน่พี่ยังตู้เอ้ย <laughs> นั่น จะเออีกแล้วครับผมโอ้ยเพิ่นหยอกลูกไผ่เพิ่นดีคักครับ โอ้ยปู่คนนี้นี่แน่นอนอารมณ์ดีพร้อมครับโอ้ยคือจิมฮักลูกไผ่คนนี้แห้งครับ ครับ แต่รอเบิ่งคลิปหน้าแล้วกันครับปู่กับลูกไผ่เขาจะเป็นจังไดครับ ส่วนท้ายคลิปนี้ก็ ฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับเด้อช่องพังขันเงินครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อคลิปข้างหน้าสิมีดีๆสิได้เบิ่งกัน ให้กำลังใจคลิปหน้านำแน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ